สวัสดีครับพี่น้องปองปาย <coughs> มาพอกันนี่แล้วนะครับเนาะครับสมพรเนาะมื้อนี้มากิน ของดิบพี่น้อง มากินก้อยครับผม ก้อยก้อยดิบเนาะพี่น้องก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิมครับผม นี่ก็มีผักนี่ครับ ต้นข้างหลังนี่ครับมองเห็นป่ะพี่น้อง เป็นดอกเลย นี่ครับ ดอกดอกผักแต้วครับผักแต้ว มีแตง
ว่าจะมา
นี่ยอดมันครับ ยอดแกมัน เก็บมาจากต้น มันเป็นแสงจังน้อยเนาะพี่น้องมองบ่เห็นดอกมันขาวๆเต็มต้นอยู่ อืมข้าวเหนียวเฮามาใส่กันเลยครับผม
โอ้ ขาขา
น่าได้กินเนาะพี่น้อง อืม ขมกำลังพอดีแล้ว อืม
คุณ คุณ
แซ่บพี่น้อง
โอ้ย
สอกมันมัน เปรี้ยวนิดๆ แซ่บ
ไป เอาไปนะ อ๋อ
จังหลานหน่อย
มาชิม
หวาน
ฮะ
มันเข้ากับตาปะ
ฮะ
<laughs> ขม ขม
อืม
ล้างบ้านคือเก่าพี่น้อง ขางคอกไก่
อืม เจ็บเธอ นี่ตัวอัน อืม อืม อาจารย์เหรอ อาจารย์จะบาดจะเหรอ
คือดอกซากุระ นี่เลยพี่น้อง ซากุระเมืองไทยได้เลย งาม
ฮะ อืม
ปลูกไว้ต้นเดียวแต่หลายปีเลยพี่น้องได้กิน
เดี๋ยวก่อน นี่นะนี่นะป้าเนาะ ป้า คือเรา ทำไม่ออก มันเลยเลย หืม โอ้ยแม่ไทย อืมทางนี้
อืมแซ่บ
ทำยังมาหมด
ขอเที่ยงเหมือนกันครับ คุณแม่กำลังกินอยู่ข้างหลัง กิน ลาบสุก
อืม
สั่งเข้ามาพี่น้องห้าสิบบาทได้หลายอยู่
อืม
เฮ็ดแซ่บพร้อม ดอกนี่แซ่บเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี โอ้โห โอ้โห เราอยากรู้ อืมที่โดนหนังใหม่มา นะ คุณบ้าบ้า
ผมขอตามไหม
บ้าจ้ะ อันนี้จะ ทำมาเรียน
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพงศ์อภัยนอกครับ
กินเป็นอยู่บ่
ชิ้นใหญ่
ล้างมือไป
สบายสบาย มันอยู่ออกมาจะจะเลย
จากมาได้ใส่ ม่อมแม่มไปหมด
เอาหน่อยหน่อยเอา
ข้าวเหนียวกันห่อน
หนาว หนาวนี้
อืม ลืมพริกเม็ดเนาะ อืมล่ม นี่ไม่นั่งตรงนี้ ฮะ กินได้บอกผมนะ นั่งนี่ดี กินเป็นอยู่บ่ นั่งหันหน้าไปผม เออใส่มาคือม่อมจ้ะ
มาบ้านงานกินไก่
อืม ไปต่อแต่งงาน
เอาไปดู ดูเธอด้วย เธอนอนรับ
แซ่บดอกผัก เจ้า อ๋อ คือบ่กิน
กินหรอก
กินแล้ว โอ้ แสดงว่ากินบ่เป็น
ผม ผมก็บ้านงาน สามสามครั้ง
เขาเที่ยงพี่น้อง อืม อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง
ไหน แม่จะบ้าน เอาเอาเอาอยู่อีไปยิง
กินบ่หมด หลาย
ปาดู
แม่เอาไปขายร้านข้าว
ตายแล้ว
ถุง
พี่
ถุงละสามบาทถุงน้อยๆพี่น้อง อิ่มหลับพี่น้อง
ขึ้นมาตา ทำไมเนี่ย
อืม
อู้อีดูไปแล้ว เดี๋ยว เตาพาวิ่งไปเลย
เอาล่ะก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม
ไปหามันได้
สมพรสตอรี่ในเด้อครับผมจังใดก็ขอขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆในเด้อพี่น้องจังใดขอขอบคุณหลายๆครับผมฝากในเด้อครับผมสวัสดีครับ